ทอง ทอง นายมีปัญหาอะไรหรือเปล่า นายมาแอบมองเราอยู่นานแล้วนะ ฮะ นายมีปัญหาอะไร นั่งมองแบบมีความหวัง นั่งมองแบบมีความหวัง หวัดดีทอง นายไปไหนมา นายไปไหนมา นายหิวเหรอ หืม นายหิวเหรอ
สามารถไปที่อำเภอ ไปจด
เข้ามาถึงตรงนี้แล้วนะ ดูนะ อือฮะออกไปเลย ดีด